สวัสดีครับ Mee WorldStep ครับผม เนื่องจากช่วงที่ผ่านมานะครับ ผมได้มีโอกาสไปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะฮะ แล้วก็ไปที่เมืองอัมสเตอร์ดัมนะ ได้ไปถ่ายตรงในเมืองเข้ามานะครับ ก็จะเป็นร้านรองเท้าต่างๆ ที่ตั้งอยู่ในนั้นนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น Foot Locker นะครับผมเป็น Foot Locker แต่ว่าเราเข้าไปถ่ายข้างในกันไม่ได้นะครับ ขออนุญาตจริงๆนะฮะ ถ่ายแต่ข้างนอกมาให้ดูนะครับผมนะ Foot Locker ก็ใกล้จะมาเปิดบ้านเราแล้วนะครับ ถัดมานะฮะก็จะเป็นร้าน เจ ดี Sport นะครับผมใหญ่มากร้านนี้ เจ ดี Sport นะอยู่ สอง ชั้นนะครับผมนะใหญ่จริงๆนะครับ แต่ก็ถ่ายข้างในไม่ได้อีกเหมือนกันนะฮะก็ลองดูข้างหน้ากันไปก่อนนะครับนะแล้วก็ช่วงนี้นะครับที่ผมไปเนี่ยมันก็จะมีโปรโมชั่นด้วยนะ เนื่องจากว่ามันจะเป็นช่วงหลังจากเอ่อเอ่อเทศกาลของเขานะครับผมก็มีถัดมาเป็นร้านไซส์ร้านนี้ผมชอบมากนะ เนื่องจากว่าเป็นร้านแบบเอ่อขายหลากหลายยี่ห้อเหมือน สอง ยี่ห้อที่ผ่านมานะสองแบรนด์ที่ผ่านมาทั้ง Foot Locker แล้วก็ทั้ง เจ ดี Sport นะครับ แต่ว่าร้านเนี้ยมันออกแนวเป็นเหมือนแบบ street street นิดนึงนะครับผมเป็นรองเท้าแบบแนวลำลองนะฮะตรงนี้เป็นมุมของ Nike เขานะครับ Nike ก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งจอแดนทั้ง Dunk นะครับผมก็มารวมอยู่ตรงนี้หมดเลยนะฮะก็ลองดูครับตามนี้เลยนะฮะสวยจริงๆนะฮะสำหรับ Nike รุ่นนี้ Cortez นะครับ Cortez ผมชอบมากนะฮะ Cortez มันเป็นรองเท้าลำลองที่แบบใส่ง่ายๆจริงๆนะใส่ได้ทุกโอกาสจริงๆนะสำหรับ Cortez นะครับผมแต่ว่าเทคโนโลยีไม่ค่อยมีอะไรมากนะเป็นรองเท้าแบบยุคเก่าๆเลยนะยุคเก่าๆยุคโบราณเลยนะฮะก็มุมนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้เป็นตัว New School ครับผม New School ตัวนี้กำลังจะเข้าบ้านเราแล้วนะครับกำลังจะเข้าบ้านเราแล้ว คาดว่าเดือนสิบนะบ้านเราจะเข้ามานะครับ ถัดมานะฮะมุมนี้เป็นมุมของรองเท้า Converse นะครับ ก็จะเป็น Chuck เจ็ดสิบ นะฮะแล้วก็จะมีรุ่น เอ ที ซี เอ็กซ์ ที่ตั้งอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Run Star High นะครับผมนะสำหรับ Converse ก็ได้รับความนิยมพอสมควรนะฮะที่นี่นะครับนะร้านเขาใหญ่จริงๆนะมี สอง ชั้นนะฮะแล้วก็ผมชอบร้านไซส์อีกอย่างหนึ่งก็จะมีสินค้าเซลล์แบบนี้นะครับ มาตั้งไว้ตรงนี้ด้วยอ้าวมาดูกันที่ร้านแวนนะครับ แวนช็อปแวนนะหน้าตาดูแล้วเหมือนบ้านเราเลยนะครับเหมือนบ้านเราแวนบ้านเราเขาก็มีแนวทางการทำร้านจัดร้านแบบนี้ด้วยเช่นกันนะฮะเพราะว่าเขามีเหมือนเอ่อรูปร่างหน้าตาแบบจากเมืองนอกส่งมาให้เลยนะว่าต้องตกแต่งร้านสไตล์นี้แบบนี้เท่านั้นฮะนี่มุมนี้สำหรับเด็กๆนะครับสำหรับเด็กหัดเดิน toddler นะครับ ประมาณนี้เลยนะคะ สวยจริงๆนะครับผมนะโอเคตัวนี้ก็ สิบเจ็ด ยูโรนะครับ ประมาณ สิบแปด ยูโร นะ ถัดมาก็จะเป็นตรงรองเท้าผู้ใหญ่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นทั้ง Old Skool ทั้ง Slip On นะครับผม โอเค เจ็ดสิบห้า ยูโรครับ เจ็ดสิบห้า ยูโรอันนี้นะครับ โอเค อ่า Old Skool ครับ ผม ผมดูละราคาไม่ชัดจำไม่ได้ นะ รุ่นต่างๆที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนรุ่นที่อยู่บ้านเราเลยนะ รุ่นนี้ก็มีขายที่ร้านของเราด้วยนะกันนะครับ ร้าน WorldStep ก็มีรุ่นนี้นะ นี่ก็จะเป็นตัว Comfy Overt นะฮะ Overt ทู ซี ซี นะครับ Overt Comfy เสร็จแล้วก็สีเขียว Old Skool เขียวร้านเราก็มีด้วยเช่นกันนะฮะ อยู่ข้างกันก็จะเป็น Old Skool ตัว French Oak นะครับ สี French Oak ที่ร้านก็มีเหมือนกัน สินค้าของ Vans นะครับ ค่อนข้างจะเหมือนกันทั่วโลกเลยนะฮะ สินค้าออกมาคอลเลกชันใกล้เคียงกันนะครับ การวางขายใกล้เคียงกัน อ่า ตัวนี้ Monogram นะฮะ Monogram เจ็ดสิบห้า ยูโรครับ นี่ตัวนี้สวยมากๆที่ร้านเหลือแค่สองไซส์เองนะครับ โอเค ก็ลองดูกันมุมอื่นนะฮะ เป็นเสื้อผ้าของ Vans กันบ้างนะครับ เหมือนกับบ้านเราเลยนะฮะ เนี่ย เพราะว่าสินค้าทุกอย่างเหมือนกับบ้านเราจริงๆนะครับผมนะ ก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับคลิปนี้ที่ติดตามชมกันมานะฮะ ยังไงแล้วถ้าผมมีโอกาสไปตามประเทศต่างๆนะครับ ก็จะพยายามถ่ายคลิปรองเท้าแปลกๆจากตามต่างประเทศมาให้อีกเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ